เอ้ยมีคูณมีคูณมีกำไรยังไงได้เลย1,200เอาวะมาสักทีมาสวยๆมาเสยๆเลยครับผมระดับซูเปอร์ไปอีก 1,560 บาท
Macarena, hey Macarena.
Ayy, Macarena, Macarena, Macarena. Ayy, put the chopper on the nigga, turn him to a sprinter. Bitches on my dick, tell him give me 1 minute.
โปรดอ่านอย่าข้ามเด็ดขาด
รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมควรใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผมมูฮัมหมัดสายปั่นกันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกมโชคลาภแห่งคเนตนะครับผมหรือว่าสตรอพีคเนตนี่เองนะจ๊ะถ้าพร้อมกันแล้วก็มาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าโอ้โหวันนี้เปิดทุนมันหนาๆเลยครับผมทั้งหมด 8,000 บาทเลยทีเดียวเชียวโอ้โหมาเปิดกันเลยดีกว่าครับผมทุน 8,000 ขอเริ่มที่ bet 80 มันเยอะไปขอเริ่มที่ bet 8แล้วกัน เล่นมุกไปอีกมา เปิดแรกยังไงนะจ๊ะโอ้โหเปิดนี้สวยๆเข้าสวยๆเข้าใส่หน้าบังโอ้ยรันไปเลย640โอ้ bet ต่ำบอกเลยว่าปังได้เหมือนกันนะเนี่ยรับกันมาเลยระดับซุปเปอร์เปิดแรกโบ๊ะบะ696 บาทเอาต่อจัดเลยเอาต่อใส่ต่อกันนะครับผมท่านผู้ชมมาเปิดที่ bet 10ต่อเลยครับผมเปิดที่ bet 10ต่อเลยจะเป็นเช่นไรยังไงดูยังไงดีอ่ะกดไปก่อนกดไปก่อนมีเข้าอยู่ มีเข้าอยู่ไปต่อใส่ต่อได้อีกไปต่อใส่ต่อได้อีกยังไงท่านผู้ชมโอ้โหมาดิมา26 บาทเอาเรื่องเอาราวสุดๆไปเลยดู ยังไงท่านผู้ชม มา bet 10ได้มา96 บาทโอ้โหเมื่อกี้เราเปิด bet 8ปังกว่าเยอะเลยอะไรครับเนี่ย ไหลต่อใส่ต่อไปก่อนไหลต่อใส่ต่อไปก่อนนะจ๊ะ มาต่อเรื่อยๆเปล่าเฮ้ย bet 10เริ่มไหลนิดหน่อยเริ่มไหลนิดหน่อยได้มาโอ้โหรางวัลเมกาเองเหรอ422 บาทไม่แย่เท่าไหร่กดมือไปดู กดมือไปดี มาต่อใส่ต่อ เดี๋ยวเราขอญาต auto 10กันนะครับผมท่านผู้ชมโอ้โหโอ้โหไหลอ๋อเปิดนี้องค์หญิงมาโอ้ยเต็มคาราเบลอยู่ครับผม600กว่า675อ่ะ ดูยอดรวมสิระดับซูเปอร์ไปอีก804 บาทเอาเรื่องสุดๆไปเลย auto 10กันที่ bet 10จ้าท่านผู้ชมมาแตกหมื่นแล้วเพิ่งเห็นเอาเรื่องจัดๆไปเลยนี่เอาเรื่องจัดๆไปเลยนี่ยังไงท่านผู้ชมโอ้โหมาต่อใส่ต่อได้อีกมาเรื่อยๆรอบนี้องค์หญิงเต็มคาราเบลอีกแล้วเอาเรื่องจัดมาอีกเปิดรับรัวๆระดับซูเปอร์รัวๆโอ้โห697 บาทอย่างชอบเลยแบบนี้ ยังไงเหลือ7ไม้ท่านผู้ชม ไปต่อใส่ต่อไหลต่อใส่ต่อกันนะครับผมอย่างไงมีวายเท่ากับมีกำไรครับผมมา60 บาทวะเอาวะ ไม่ธรรมดาจริงนะเปิดเนี่ยถือว่าเอาเรื่องสุดๆไปเลยนะ ยังไงฮะท่านผู้ชมยังไงฮะเคมาว่าโอ้โหลุ้นหน้าเคหน้าเคไม่มาเคไม่ด้วยเลยเฮ้ยอะไรแปลกๆนะไปต่อใส่ต่อเรือ5ไม้ ปล่อยไหลไปดูปล่อยไหลไปดิเดี๋ยวเราจะมาซื้อกันนะผมที่ bet สัก20แล้วกันนะผมมาดูกัน ซื้อ bet 20นะดาเท่าไหร่เอ่ย 1,000 บาทหรือเปล่าวะเกมนี้จำไม่ได้นะครับผม ไม่ได้เล่นกันนานเลยไม่ได้เล่นกันนานเลยมาดูกันสิเอาเข้าฟรีเองมาเสยงงนะผมแบบนี้งงเลยนะฮะผมแบบนี้โอ้โหอ่ะมาว่าจะซื้อสักหน่อยพูดถึงซื้อปุ๊บเข้าให้เองเลยมาขออนุญาตกดมือดูซิขออนุญาตกดมือดูซิเราชอบไกลกันแบบรวดเร็วนะจ๊ะ กดไปฮะโอ้โหเหลือ4ไม้ยังไม่เห็นความปังความปังจงบังเกิดในดูโอ้โหรอคูณ18โอ้ย306 บาทเอาวะ เอาวะรับมาแล้วก้อนโตรับไปก่อนนะจ๊ะเหลือ3ไม้นะจ๊ะท่านผู้ชม เหลือ3ไม้แล้วยังไงสิ ยังไงสิโอ้โหไม่ได้ ไม่ได้วะโอ้โหยังไงคูณมา คูณเข้าไปคูณเข้าไปคูณ12อีก174เอาวะ เปิดนี้เหมือนจะมีกำไรฮะเหมือนจะมีกำไรคูณ6ไปอีก336เอาวะ เอาวะเปิดนี้ไม่ได้เรื่องไม่ได้เล่นเฮ้ยไม่ใช่พูดผิดพูดสลับอ่ะไปต่อใส่ต่ออ่ะหมายสุดท้ายท้ายพายุยังมีกำไรไหม ได้รวมมาอุ้ย 1,000 กับ50 สตางค์ตึงเปรี้ยอย่างชอบอย่างชอบอย่างชอบอย่างตึง มาซื้อ 1,500 หรอเบ็ด20จัดไปดูเอาดิเอาดิซื้อ 1,500 เอาเรื่องอยู่ ขอดูหน่อยสิขอดูหน่อยสิซื้อ 1,500 จะเป็นยังไงจะปังให้หรือเปล่าครับเปิดนี้ จะปังหรือเปล่านะเปิดนี้รอลุ้นกันนะจ๊ะท่านผู้ชม รอลุ้นกันนะจ๊ะ มาบ้างเหลือ7ไม้แล้วนะ10มา48 บาทยังน้อยอยู่ขออีกเยอะๆกว่านี้องค์หญิงมา90 บาทยังไม่ปังเท่าไหร่ครับผมเข้ามาเท่าไหร่ พันเอ้ยไม่ใช่1,174โอ้โหนึกว่า1,074นะฮะแต่ไม่ใช่ มาไปต่อใส่ต่อกันได้อีกไปต่อใส่ต่อกันได้อีกมีปะ เงียบอยู่เงียบอยู่กดมือไปดิกดมือไปดิโอ้โหเปิดนี้เหมือนจะไม่มีกำไรหรอท่านผู้ชม เหมือนจะไม่มีกำไรแน่นอนเลยดูทรงแล้วเฮ้ยยังไง ยังไงฮะยังไงฮะโอ้โห36 บาท เซ็งเลยอะเปิดนี้ไม่มีกำไรนะฮะโอ้โหเรากดมือไปฮะ ไม่มีจริงจังนะเอ้ยมีคูณมีคูณมีกำไรยังไงได้เลย 1,200 เอาวะบ่นปุ๊บเข้าเลยบ่นปุ๊บเข้าเลยนึกว่าจะไม่มีกำไรให้กันซะแล้วโอ้นะ10มาต่อคูณ6ไปอีก96 บาทเอาวะ มาสักทีมาสวยๆมาเสยๆเลยครับผมระดับซูเปอร์ไปอีก 1,560 บาทเอาเรื่องเอาเหล่าสุดๆเอาเรื่องเอาเหล่าสะบัดกดมือไปครับผมไม้สุดท้ายท้ายพายุหน้าคิวมาครับผมมีคูณ2คูณเข้าไปได้ไหม96 บาท เปิดนี้ซื้อแอปตึงได้มา 2,000 กว่าดอกเลยว่าดอกนี้คุ้มนะจ๊ะ2,292 บาทเนี่ย ไม่ธรรมดาจริงขอเล่นนอกสักนิดนึงสัก10หมุนไม่รู้เล่นไม่ถึงหรอกกดเล่นไปงั้นแหละ มาวันนี้ก็รับกำไรกันเต็มๆแล้วนะจ๊ะท่านผู้ชมบอกเลยว่าคุ้มทุ่มๆเอ้ยเอาดิเอาดิมาต่อใส่ต่อไหมมาต่อใส่ต่อไหมมีอีกปะ มีอีกปะ เอ้ยวายดึงแถวบนรู้สึกว่าไม่โบบะว่ะไม่โบบะก็พอกันแค่ตรงนี้ดีกว่านะผู้ชมโอเคก็ถ้าใครชอบนะผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้ำหมูด้วยบอกเลยว่าวันนี้ก็ปิดคลิปกันไปอย่างสวยงามสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ